สวัสดีครับ ผมเก๋ เอกลักษณ์อนันต์เสนครับ Head Barista Trainer Caffacoffeemaker ครับ รางวัลที่ได้นะครับก็จะเป็นแชมป์ World เอส เอ็น Champion ปี สองพันสิบแปด นะครับ แชมป์ Espresso Italiano นะครับ ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ได้ Certificate จาก เอ่อ เอส ซี เอ นะครับ เป็น Authorized เอส ซี เอ Trainer นะครับเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นอยากจะเรียนรู้ทางด้านกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟร้านเล็กๆ หรือว่าร้านใหญ่ๆ ก็สามารถนำหลักสูตรนี้นะครับไป adapt กับร้านตัวเองได้ แล้วก็บุคคลทั่วไปที่สนใจจะเรียนกาแฟ หรือว่าชื่นชอบกาแฟ หรือว่าจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟก็ดีนะครับ อยากไปทดลองที่บ้านก็ดีนะครับ เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดร้านกาแฟ อยากเรียนกาแฟ หรือว่ายังไม่จุใจก็เข้ามาเรียนที่ caffa ได้เลยคลาสนี้นะครับสอนตั้งแต่เริ่มชงกาแฟเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นะครับ ใช้อะไรบ้างอะไรยังไงนะครับ แล้วก็สูตรทั้งหมดนะครับ ว่าใส่อะไรบ้าง กาแฟใช้กี่กรัม สกัดน้ำเท่าไหร่นะครับ มีทั้งเมนูเย็นร้อนปั่นนะครับ พวกสมูทตี้ก็มีแล้วก็อิตาเลียนโซดาด้วยนะครับผมไม่มีความรู้ก็สามารถเรียนคลาสนี้ได้นะครับ เพราะว่าเราจะบอกทุกอย่างนะครับ สอนวิธีการทำวิธีการชงทุกขั้นตอนนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีความรู้มาก่อนก็สามารถเรียนได้ไม่มีเครื่องชงกาแฟนะครับ ก็สามารถเรียนได้ เพราะว่าบางเมนูบางสูตรนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องชงกาแฟนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเรียนคลาสนี้ได้เลยคลาสนี้จะได้หนังสือหนึ่งเล่มนะครับ เป็นหนังสือสูตรของ caffa จะบอกทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่นะมีกาแฟร้อนนะครับนะครับ สวยงามมากนะครับ กาแฟเย็นนะครับ แล้วก็ non coffee ต่างๆนะครับ จะได้ไปทั้งหมดนี้เลยนะครับ ถ้าเรียนกับเรียนคลาสออนไลน์กับเรานะครับ สูตรเมนูอิตาเลียนโซดานะครับแล้วก็สมูทตี้ด้วย นี่นะครับ ดูตามแล้วก็สามารถทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ คุณสามารถเลือกคลิกนะครับ เมนูที่คุณต้องการดูได้ หรือว่า อยากจะต้องการเรียนซ้ำได้เลยนะครับ เราจะแบ่งเป็น part ๆทั้งหมดมี สี่สิบ กว่าเมนูนะครับ สามารถ คลิกได้เลยว่าคุณจะเลือกทำเมนูไหนนะครับ